วันนี้จุดเปลี่ยนของโลกคุณทราบไหมคืออะไร เราอยู่ในโลกดอกเบี้ยต่ำมาโอ้โหหลายสิบปีจนเราคิดว่าโลกนี้ดอกเบี้ยต่ำดอกเบี้ยต่ำคนจะคนอยากทำอะไร กู้การกู้แทบไม่มีคุณเป็นบริษัทมหาชนเนี่ยก่อนหน้านี้ที่ตอนนี้ที่กำลังเละเทะกันอยู่เพราะอะไร ตอนนี้คือสภาพที่มันมันเป็นอยู่ปัจจุบัน ก่อนหน้านี้ดอกเบี้ยมันถูก คนฉลาดก็ต้องกู้เยอะๆ แต่หลังจากนี้พอพอจุดที่อเมริกาเปลี่ยนเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นตอนนี้ดอกเบี้ยกลายเป็นขาขึ้น แต่วันนี้ทุกคนบอกดอกเบี้ยจะลด แต่ภาพใหญ่คืออะไรครับ อยากตลาดหุ้นอันนี้มาให้ดูนะครับ ดาวโจนส์รู้จักไหมดาวโจนส์ ไม่ใช่เนี่ย ดาวโจนส์ดาวโจนส์ วันนี้ดาวโจนส์สี่หมื่น สี่หมื่นจุดนะครับสี่หมื่นจุด สูงไหม เออมันมาจากกี่จุดรู้ไหม ย้อนกลับไปย้อนกลับไป ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปเมื่อดาวโจนส์ ยังอยู่ที่ ตลาดหุ้นเราเท่าไหร่นะ เซ็ตเราวันนี้พัน พันสามดาวโจนส์เคยอยู่ที่พันสาม นี่ตรงนี้เมื่อปีอะไรครับ หนึ่งเก้าแปดห้า ก็ประมาณช่วงผม ช่วงผม ยังเป็นเด็กก็เพิ่งเกิดผมเกิดแปดสิบ แปดสิบประมาณนี้ นะครับ จาก หนึ่งพันสองร้อย จุดเนี่ยวันนี้คือ สี่หมื่น จุด มันบอกอะไรเราครับ มันบอกอะไรเราบ้าง มันบอกว่า ตลาดหุ้นเนี่ย มันขึ้นขึ้นลงลง แต่สุดท้ายมัน มันขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะมันคือสินทรัพย์ มันคือสินทรัพย์ คือวันนี้เอาตรงนะ เงินที่คุณมีอยู่เนี่ย เงินสดนะ มีประโยชน์อย่างเดียวเองคือถ้าคุณถือเงินสดก้อนนี้แล้วถือไปอีกสามสิบปีคุณว่ามูลค่ามันจะเป็นไง มันจะแทบไม่เหลืออะไรเลยนะ เออ ดังนั้นเงินสดที่คุณมีต้องเป็นไงครับ ต้อง ต้องลงทุนในจังหวะที่ถูกต้องด้วยนะลงทุนคืออะไรครับก็คือเอาเงินนั้นมาซื้อ asset ในจังหวะที่ asset นั้นเป็นไง มัน ย่อลงมานึกภาพออกปะพอ asset ย่อคุณซื้อถ้า asset ย่อลงมาแล้วคุณไม่ซื้อแปลว่าอะไร แปลว่า คุณเสียจังหวะมหาศาลนะ ดังนั้นเวลามันเกิดวิกฤตจริงๆเราต้องเป็นไง เราต้องดีใจเราต้องซื้อ asset วันนี้ตลาดเราวิกฤตยัง เราเริ่มดีใจยัง ดีใจมานานแล้วนะดีใจตั้งแต่ปีที่แล้วนะพี่วันนี้ดีใจน้อยลงมาเรื่อยๆนะครับจริงๆ concept มันไม่มีอะไร concept มันคือว่าเราสามารถซื้อเอาเงินเงินสดตรงนั้นเนี่ยมาซื้อสินทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินก็ได้เนาะแต่ที่ดินมัน มันเป็นมันเป็นเกมคนรวย เพราะว่ามันมันใช้เงินเยอะนะครับ แล้วมัน คือตอนนี้มันเหนื่อยเพราะอะไร เพราะว่าโลกมันเปลี่ยน วันนี้จุดเปลี่ยนของโลกคุณทราบไหมคืออะไร ทางการเงิน คือก่อนหน้านี้ ดอกเบี้ยมันต่ำ เราอยู่ในโลกดอกเบี้ยต่ำมาโหหลายสิบปีจนเราคิดว่าโลกนี้ดอกเบี้ยต่ำ นึกภาพออกไหมธุรกิจที่ดีในดอกเบี้ยต่ำคืออะไรครับ ธุรกิจที่ ที่แบบ อ่าอย่างนี้ ดอกเบี้ยต่ำคนจะคนอยากทำอะไร กู้ การกู้แทบไม่มี เหมือนได้เงินฟรีนึกภาพออกปะ คุณเป็นบริษัทมหาชนเนี่ยก่อนหน้านี้ที่ตอนนี้ที่กำลังเละเทะกันอยู่เพราะอะไรเพราะก่อนหน้านี้สมมติดอกเบี้ยอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณกู้มาสัก หมื่นล้าน วันนี้ดอกเบี้ยสมมติขึ้นไปแค่ สามเปอร์เซ็นต์คุณจ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่ คูณสามไปสามหมื่นล้านคุณนึกภาพออกไหมอะไรเกิดขึ้น จ่ายไม่ไหวใช่อะไรเกิดขึ้นอีก เริ่มเริ่มซวยแล้วก็ต้องเริ่มลดต้นทุนเริ่ม คือตอนนี้คือสภาพที่มันมันเป็นอยู่ปัจจุบันก่อนหน้านี้ดอกเบี้ยมันถูกคนฉลาดก็ต้องกู้เยอะๆแต่หลังจากนี้พอพอจุดที่อเมริกาเปลี่ยนเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นตอนนี้ดอกเบี้ยกลายเป็นขาขึ้นแต่วันนี้ทุกคนบอกดอกเบี้ยจะลดแต่ภาพใหญ่คืออะไรครับ คุณคุณว่าภาพใหญ่ดอกเบี้ยจะลงไปเหมือนเดิมไหม ไม่มีทางเลย แปลว่าจริงๆจุดตัดของของการเงินโลกอ่ะมันเปลี่ยนไปแล้ว คือวันนี้ต้องคิดใหม่นะต้องคิดใหม่ธุรกิจที่ดีในดอกเบี้ยขาลงจะจะไม่ดีในดอกเบี้ยขาขึ้น นั้นสมมติวันนี้คุณบอกผมชอบหุ้นตัวเดิมคุณจะซวยแล้วนะ เพราะอะไรครับ เพราะทุกอย่างมันเปลี่ยนเป็นตรงข้าม อ่ะยกตัวอย่างช่วยกันคิด ธุรกิจอะไรที่ดีในดอกเบี้ย ขาขึ้นบ้าง ตอนนี้เลยเป็นนี่คืออะไรรู้ไหมนี่คือ criteria ที่เลือกหุ้นที่คุณกำลังจะซื้อวันวันจันทร์เนี่ย เอาอย่าเพิ่งซื้อวันจันทร์ที่เรากำลังซื้อภายในปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าผมมองอย่างนี้จุดซื้อตลาดเราคือประมาณช่วงปลายปีนี้ถึงประมาณต้นปีหลังจากนั้นผมว่า ตลาดมันจะขึ้นแล้วอะ คือฟังดูแบบผมแม่งโลกสวยอะเนอะแต่ว่า แต่ทุกครั้งอะ ที่ตลาดมันแย่ๆแบบนี้ผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่เรา ที่มันมันเข้ามาหาเราอะผมเจอแบบนี้หลายครั้งละ สองพันแปด ก็เจอช่วงน้ำท่วมก็เจอช่วงโควิดก็เจอ แต่สองครั้งแรกเนี่ยผมไม่ค่อยกล้า ไอ้ช่วงช่วงสองพันแปดเนี่ยผมเพิ่งเพิ่งเข้ามาตลาดหุ้นผมเข้าสองพันเจ็ดพอสองพันแปดเกิดวิกฤตเนี่ย ช่วงนั้นผมก็ศึกษามาหมดนะ แต่ผมไม่กล้า เพราะอะไร ผมยังไม่มีประสบการณ์ ช่วงนั้นก็ซื้อแบบโหแต่ช่วงนั้นใครเข้าก็คือเซียนหุ้นประเทศไทยนะ คนที่จัดหนักแบบ all in ในปี สองพันแปด จริงๆก็คือตอนนี้ก็คือ วี ไอ แถวแถวหน้าของเมืองไทยทั้งนั้นนะครับ และรอบต่อมาพอน้ำท่วมผมก็ไม่กล้า เออ ผ่านมาสองรอบแล้ว พอตลาดขึ้นไปผมก็โหไม่ทำไมกูไม่กล้าวะ มาเจออีกทีโควิดว่าผมกล้าไหมกล้าแล้วโหถ้าไม่กล้าก็ฉีกหนังสือทิ้งไปเลย ไม่ต้องเป็นแล้ว <laughs> นักลงทุนนะครับ ก็ผ่านมาสองครั้งอ่ะ เราพลาดไง พอโควิดผมจัดเต็มนะครับ ตอนโควิดนี่คือมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถประมาณนั้น ซัดเต็มนะครับ รอบเดียวจบเลย <laughs> อะไรจบค่ะ <laughs> โอเคครับโอเค รวยรวย แต่แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณว่าผมโดนเยอะไหมจากจุดที่หนักมาก ผมไม่เคยขาดทุนหนักขนาดนี้มาก่อนนะครับ แต่การขาดทุนเนี้ยมันมันสอนอะไรเยอะมากๆ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ไอ้การจัดเต็มครั้งครั้งที่ผ่านมาในช่วงโควิดเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าคนเราจริงๆอ่ะขอแค่ช็อตเดียว ถ้าคุณจัดเต็มนะ ในเวลาที่ถูกต้องนะ คุณมีอิสรภาพทางการเงินเรียบร้อยแล้วอะหลังจากนั้นเจอเจอวิกฤตอะไรเนี่ยมันก็มันก็เจ็บนะ แต่ว่ามันไม่ทำให้คุณกลับไปจุดเดิม และจริงๆอ่ะวันนี้ข้อสรุปที่ผมอยากจะบอกคือถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้ ผมจะเสี่ยงหนักกว่านี้อีก เออ ก็เนาะอันนี้เป็นบทเรียนบทเรียนนะครับอ่ะจากตลาดหุ้นอเมริกาก็เนาะอันนี้ขึ้นขึ้นลงลงไปเรื่อยๆเนาะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง คุณดูเหมือนเวลาขึ้นลงขึ้นลงมันน้อยเนาะแต่จริงๆอ่ะตลาดหุ้นเวลามันแกว่งแต่ละครั้งอ่ะมันลงประมาณสักเนี่ยอย่างเงี้ยแกว่งระหว่างทางอ่ะลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าหุ้นรายตัวที่คุณถืออยู่เนี่ยจะแกว่งกี่เปอร์เซ็นต์
CSI Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง สี่ แบบ ทั้งรายเดือน ราย สาม เดือน ราย หก เดือน และรายปี รายเดือนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตกวันละ สิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 หรือแอดไลน์ at csisociety
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงค่าเฉลี่ยอยู่มาสักเจ็ดสิบตอนนี้อาจจะเพิ่มขึ้นมันมีเรื่องของ leverage ทางการเงิน คุณเห็นไหมว่า leverage ทางการเงินเนี่ยที่มันสามารถ short ตลาดได้เนาะ block trade ต่างๆทำให้หุ้นลงหนักกว่าเดิมอีก ลงจนเกินพื้นฐาน ถามว่าดีหรือไม่ดี ไม่ดีสำหรับคนที่มีหุ้นแต่คนไม่มีเป็นไง โคตรดีเพราะอะไร เพราะมันจะถูกมากๆแล้วเวลาขึ้นมันจะขึ้นแรงกว่าเดิมอันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตลาดมันเหมือนตอนนี้คือเรียกพวกเครื่องมือ leverage ทำให้ตลาดเหมือนเหมือนกินยาบ้าเข้าไปนึกภาพออกปะ แล้วแบบเวลาลงก็ลงแบบบ้าคลั่ง ว่าขึ้นมันก็จะขึ้นอย่างบ้าคลั่งเหมือนกันนะครับดังนั้นเวลาใครถอดใจขาลงจริงๆเสียโอกาสเนาะ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้อง แต่ปัญหาวันนี้จริงข้อสุดท้ายที่เราต้องคุยกันเนี่ยมันคือ มันมันเริ่มมีปัญหาเรื่องที่ คือบางทีเราเรามองวิกฤตแล้วเราวิ่งเข้าไปหาวิกฤต แล้วบางครั้งมันดีบางครั้งมันไม่ดี เช่นคุณเห็นสตาร์คคุณกระโดดเข้าไปซื้อไปไง เละ เห็นสบายไปไง กระโดดเข้าไปสบายเลยมีตั้งแต่สบายมอนะครับล่าสุดนี่ อี เอ ใช่ไหม อี เอ คิดว่าเป็นคุณคิดว่ามันมันเป็นวิกฤตหรือเป็นโอกาสตอนเนี้ย ใครคิดว่าเป็นโอกาสบ้างโอกาสโอกาส ใครคิดเป็นวิกฤตวิกฤต ช่วยคิดนิดนึงเอาวิกฤตหรือโอกาสมีแค่สองอย่าง ใครคิดว่าเป็น วิกฤตแน่ๆเลยฉันไม่ยุ่ง อี เอ โอเคใครคิดว่าเป็นโอกาสฉันขอ ยุ่งหน่อย โอเคตอนนี้ส่วนน้อยมองว่าเป็นโอกาสเนาะ โอกาส ก็ ไม่ไม่มีผิดถูกนะเดี๋ยวก่อนนะไม่มีผิดถูกนะครับ ต้องถามคนที่มีโอกาสกล้าใช้เงินเยอะของพอร์ตตัวเองลงไหม ไม่กล้า อืมเกมนี้น่าสนใจแล้วคนส่วนใหญ่มองว่ามันคือเจ็บแล้วไง บางคนจะซื้อเนี่ยห้าสิบบาทผมว่าเฉลี่ยคนที่ซื้อต้นทุนที่ติดเยอะสุดน่าจะประมาณสักห้าสิบบาทลงมาห้าสิบสี่สิบแล้วมาติดเยอะตอนช่วงปัจจุบันนี่แหละ ที่เข้ามาตอนนี้ นะครับคือเกมพอคนเล่นเยอะผมไม่ค่อยอยากเข้าไปเล่นนะ ผมรู้สึกว่า เกมที่ คือตลาดหุ้นไม่เคยให้ reward กับ คนส่วนใหญ่ ตลาดหุ้นจะให้ reward กับคนส่วนน้อยเท่านั้น คือสมมุติเกมมันแบบว่าโหหุ้นมันลงมาเละแล้วไม่มีใครเอาเลยอ่ะ สุดท้ายตัวนี้จะกำไรคนซื้อจะกำไรมหาศาลเลยนะแต่ถ้าเกิดทุกคนวิ่งเข้าไปเฮ้ยมันมันถูกว่ะมันเจ๋งเกมนี้สุดท้ายไปไง ทุกคนจะเจ๊ง ดังนั้นวันนี้ผมพยายามหลีกเลี่ยงมวลชนหลีกเลี่ยงแมส คือ มันพูดยากเนาะคือคุณเคยดูคลิปของนี่ไหมคุณพิชัยใช่ไหมพิชัยจวรา เออสิ่งที่เขาคิด make sense มากเลยนะ คือผมเจอเขาตั้งแต่ตั้งแต่สมัยเขายังไม่ไม่ไม่ดังเคยจัดสัมมนาด้วยกันเคยอะไรหลายๆอย่างนะครับคือแนวคิดเขา ผมว่า ผมเห็นด้วยกับเขานะ ผมก็ใช้แนวคิดของเขาแต่ความยากคืออะไร ความยากคือ ความยากของการคิดแบบคนส่วนน้อยอ่ะคุณคุณว่าคืออะไร มันขัดใจอ่ะอันนั้นส่วนหนึ่งขัดใจใช่แล้วมีอะไรอีกที่ความยาก ผมว่ายากมากเลย ผมว่าความยากก็คือว่า เราไม่รู้ตรงไหนคือคนส่วนน้อย <laughs> ถูกป่ะ ยากมากๆเลย นะครับแต่จริงคนที่มีคนรู้ไหมในหุ้นแต่ละตัวมีคนรู้ไหม มีใคร เจ้าของมันปิดสมุดทุกวันเลยใช่ป่ะขอดูชื่อคนถือหุ้นหน่อย นะครับนั่นแหละคนรู้นะครับแล้วเราสามารถรู้ได้ไหม เป็นเพื่อนเจ้าของโหเขาหลอกเราเต็มๆเลยนะ อันนี้เสียหนักสุดนะเพื่อนเจ้าของเนี่ยอันนี้นี่ต้องระวังนะ ผมเป็นเพื่อนกับหลายเจ้าของแล้วนะ แพท ธุรกิจพี่ดี สุดท้ายเป็นไง แต่โชคดีผมไม่ค่อย คือถ้าผมไม่ได้เลือกหุ้นเองผมจะไม่ใส่เยอะ นะครับหรือหุ้นตัวไหนที่ผมใส่ จะไม่เกินคือเดี๋ยวนี้พอโอเคหลังจาก all in มาแล้วอ่ะจบแล้วผมไม่ทำแบบนั้นแล้ว เดี๋ยวนี้คือเต็มที่คือตัวไหนมั่นใจคือ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น คือคนเราเปลี่ยนชีวิตจากการจากความเสี่ยงสุดยอดผมว่าครั้งเดียวและคุณก็ไม่ควรทำแบบนั้นอีกแล้ว เพราะหลังจากนั้นเนี่ยคนที่คิดจะทำแบบนั้นเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายก็จะเจ๊งนะ และที่หามาทั้งหมดอาจจะหายไปเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราจะเบสเนี่ยจริงๆผมว่าไอ้ความเสี่ยงเนี่ย มันต้องเบสตั้งแต่วันที่เราคิดว่าเราเราพร้อมจะเสียทุกอย่างนะ เท่านั้น นะครับไม่ใช่เบสไปเรื่อยๆเออเพราะจริงๆเนี่ยหลังจากที่ผ่านไอ้ตัววิกฤตมาเนี่ยผมว่าวันนี้จริงๆแล้วเงินแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราสามารถเปลี่ยนชีวิตเราแล้วนะ คุณเลือกหุ้นแล้วใส่เงินแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะสมมติคุณมีสิบล้านคุณใส่ล้านหนึ่งในหุ้น ถ้าหุ้นนั้น perform อ่ะมันมันทำให้พอร์ตเราแบบ มันเปลี่ยนชีวิตแล้วอ่ะ เออดังนั้นมันไม่จำเป็นต้องเสี่ยงสิบไงมันไม่จำเป็นต้องเสี่ยงแบบเต็มที่ นะครับ อ่ะ ดาวโจนส์เดี๋ยวก่อนดาวโจนส์อ่ะก่อนจะมาตลาดหุ้นไทยดาวโจนส์ตอนนี้อยู่ในจุดที่เป็นไงน่าซื้อไหม น่าซื้อไหมครับ ตอนนี้ดาวโจนส์ อาร์ เอส ไอ อยู่ในส่วนไหน อาร์ เอส ไอ อยู่ส่วน ข้างบน ราคาหุ้นเป็นไง สูงสุดเป็นประวัติการณ์ นะครับ วันนี้ที่ปรึกษาการลงทุนเขาแนะนำให้คุณทำไงพี่ แบ่งเงิน ไปลงตลาด อเมริกาดีกว่าเป็นไงเราเห็นด้วยไหม เราดูกราฟ เออ คนก่อนหน้านี้เขากำไรกันหมดเลยอ่ะ เออเราเป็นไง เริ่มบิวแล้วเริ่มบิวแล้วเป็นไงอยากลงอเมริกาไหม ถ้าคุณไม่ได้เรียนเรื่องพวกเนี้ย คุณว่าคนทั่วไปลงไหมอเมริกา ถ้าให้เลือกวันนี้บอก เขาให้เงินคุณมาหนึ่งก้อน ให้คุณเลือกระหว่างจะไปใส่ในอเมริกาหรือตลาดหุ้นไทยคุณว่าคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะใส่ที่ไหน อเมริกาเพราะอะไรครับ เพราะเขารู้สึกดีกับตลาดอเมริกาแต่ส่วนใหญ่เวลาเรารู้สึกดีในการซื้อหุ้นจะเป็นไงครับ สวยดอยถูกไหมนะครับวันนี้อเมริกาผมว่าน่ากลัวแล้วนะน่ากลัวแล้วไม่ได้บอกว่าจะลงนะคุณดูรอบที่แล้วเนี่ยโหดมากเลย คือบางทีเนี่ยการยื้ออยู่ข้างบนเนี่ยมันยื้ออยู่นานมากนะแต่เวลามันลงมาข้างล่างเนี่ยมันให้มันให้โอกาสคุณแป๊บเดียวนะ คุณคุณเข้าทันหรือเปล่าแต่แต่ถามว่าเนี่ยพอถึงจุดนั้นเนี่ย พอเรามีเงินจริงเนี่ย คุณก็ไม่กล้าลงนะ ยกเว้นคุณอย่างผมอะตรงผมต้องผ่านหนึ่งสองรอบเนาะ กว่าที่พอพอเสร็จแล้วกูลงก็ได้ เออแต่ถ้าคุณดูแค่นี้คุณบอกอืมครับแล้วถ้าคนถาม ผมจะเอาเงินไปลงตลาดหุ้นอเมริกาหนักๆเมื่อไหร่เมื่อไหร่ครับ
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ